จุดเด่นของคณะโลจิสติกส์และ Digital Supply Chain นะครับ ถ้าเรามองจุดเด่นเนี่ยผมอยากให้มองใน สาม มุมนะครับ มุมที่ หนึ่ง เลยคือหลักสูตรของเรานะครับ หลักสูตรของเราเนี่ย ทันสมัยนะครับ เราหลักสูตรของเราเนี่ยออกแบบมานะครับเพื่อให้นิสิตเนี่ยนะครับมีความรู้นะครับ แล้วก็ทักษะนะครับ ที่จะตอบโจทย์อุตสาหกรรมในยุคดิจิทัลนะครับ โดยที่เราก็มีการเรียนการสอนแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ แล้วก็เนื้อหาวิชานะครับซึ่งจะทำให้นิสิตของเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะก้าวไปสู่การทำงานนะครับในยุคของดิจิทัลในบริบทของโลจิสติกส์และ Supply Chain ให้ได้ดีครับ ในด้านที่สองก็คืออาจารย์นะครับ อาจารย์ของเรานะครับก็คือ มีความรู้ความสามารถนะครับ แล้วเราก็มีเจ้าหน้าที่นะครับ ซึ่งพร้อมที่จะทำให้การเรียนการสอนนะครับมีคุณภาพนะครับทางด้านที่สามก็คือลืมไม่ได้นิสิตของเราเองนะครับนิสิตของเราเนี่ยที่จบออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับปริญญาโทและปริญญาเอกเนี่ยนะครับก็ไปเป็นผู้บริหารไปเป็นอาจารย์ที่ประสบความสำเร็จอยู่หลายคนเลยแล้วก็นำชื่อเสียงมาให้กับทางคณะ ส่วนนิสิตปริญญาตรีที่เพิ่งเข้ามานะครับตอนนี้ก็เป็นรุ่นที่สองแล้วนะครับได้เห็นหน้าค่าตากันแล้วนะครับก็เราเชื่อว่าจากที่ดูหน่วยก้านนะครับแล้วก็เนื่องจากคณะเองก็โชคดีนะครับได้รับความนิยมมากเลยมีนิสิตสมัครนะครับเราต้องคัดเลือกหกต่อหนึ่งเลยนะครับหมายถึงว่าสมัครกันมาหกเนี่ยเรารับหนึ่งนะครับ แล้วถึงขนาดนั้นเองเนี่ยเมื่อเรามาดูแล้วเนี่ยนะครับเราเชื่อว่านิสิตในรุ่นของเราเนี่ยนะฮะที่เพิ่งเข้ามาในปีที่หนึ่งนะครับแล้วก็ปีที่สองเนี่ยจะต้องจบออกไปและเป็นนิสิตที่มีคุณภาพและนำชื่อเสียงมาให้คณะแน่นอนครับ จุดตั้งต้นนะครับจากการลงนามในครั้งนี้เนี่ยต้องย้อนกลับไปว่าคณะเราเนี่ยนะครับมีการที่จะจัดตั้งนะครับ Digital Lab ขึ้นมาซึ่ง Digital Lab เนี่ยเราได้งบส่วนหนึ่งจากอวนะครับโดย Digital Lab เนี่ยเราทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นที่ที่นิสิตนะครับแล้วก็อาจารย์เนี่ยสามารถจะใช้ในการจะพัฒนาองค์ความรู้นะครับทางด้านของ Logistics แล้วก็ Digital Supply Chain นะครับโดยพอเรามีการ จัดตั้งหรือคิดมีแนวคิดที่จะทำไอ้ตัว Digital Lab ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะต้องมีการใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านซอฟต์แวร์ไม่ว่าจะเป็นทางด้านฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับ เราก็เลยได้ลองพอดีก็ได้มีโอกาสคุยกับทางด้านผู้บริหารนะครับ ที่ Kerry Logistics นะครับ เป็นผู้บริหารระดับสูงสุดในประเทศไทยนะครับท่านเองก็ ได้ให้ความอนุเคราะห์เพราะเห็นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นนะครับทั้งกับในส่วนของคณะเองแล้วก็กับทาง Kerry Logistics เองนะครับ ก็เลยจะให้ความอนุเคราะห์นะครับในเรื่องของการที่จะให้ซอฟต์แวร์นะครับในการจัดการการขนส่งแล้วก็การจัดการคลังสินค้า เพื่อจะมาใช้ในตัวในที่ Digital Lab ของเรานะครับซึ่งทำให้เราประหยัดงบประมาณได้เยอะเพราะว่าสองตัวนี้เนี่ยในตลาดถ้าเราเอาแบบรูปแบบที่ใช้กันจริงๆเนี่ยมันมีมูลค่าหลายล้านบาทนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นพอเป็นจุดเริ่มต้นปุ๊บเราก็มาคุยกันต่อว่านอกจากเรื่องนั้นแล้วเนี่ยไหนๆจะร่วมมือกันแล้วเราน่าจะทำอะไรได้เยอะมากเลยนะครับก็เลยเป็นที่มาของที่ว่าเราก็มาลงนาม เอ็ม โอ ยู กันนะครับแล้ว เอ็ม โอ ยู ที่เราลงนามในที่นี้เนี่ยไม่ใช่ลงนามแล้วก็มีแค่ เอ็ม โอ ยู แต่เราก็จะมีแนวทางแล้วก็มีสิ่งที่จะดำเนินการเนี่ยชัดเจนเราคาดว่าจะเกิดผลประโยชน์นะครับทั้งกับนิสิตทั้งกับคณะแล้วก็มหาวิทยาลัยแล้วก็ทาง Kerry Logistics เองครับ ด้านที่สองก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับงานวิจัยนะครับ ซึ่งเราก็ได้มีการคุยในเบื้องต้นกับทาง Kerry นะครับเราได้มีการจัดเวิร์กช็อปด้วยนะฮะกับทาง Kerry ผู้บริหาร Kerry นะครับ ว่าจะมีอะไรที่ทำร่วมกันได้นะครับอย่างงานวิจัยเนี่ย มันก็จะมีหลายอย่างซึ่งทาง Kerry เองเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้มีเวลานะครับที่จะมาวิเคราะห์โจทย์อะไรบางอย่างนะครับเราก็ได้มีการคุยว่าโจทย์พวกนี้จริงๆอาจารย์เรานิสิตเราเนี่ยทำให้ได้นะครับถ้าเขาสามารถอำนวยเครื่องไม้เครื่องมือให้กับเรานะครับแล้วที่สำคัญก็เป็นโจทย์วิจัยในเชิงที่สามารถนำไปใช้งานได้จริงนะครับนั่นก็จะเป็นด้านที่สองคือด้านงานวิจัยนะครับด้านที่สามก็คือจะเป็นเรื่องของการที่ให้นิสิตของเรามีโอกาสนะครับที่จะไป ทำงานนะครับผมใช้ว่าทำงานนะครับที่ Kerry Logistics นะครับก็คือเราได้มีการวางแผนที่จะมีโปรแกรมที่เรียกว่า Work and Study นะครับไม่ใช่การฝึกงานนะครับแต่เป็นการที่ทำงานไปด้วยและเรียนไปด้วยนะครับเพื่อให้นิสิตของเราเนี่ยมีประสบการณ์ในการทำงานนะครับทาง Kerry เองเขาก็สามารถที่จะสร้าง ทรัพยากรบุคคลในอนาคตให้กับทางบริษัทเขาเองได้ด้วยนะครับนั่นก็จะเป็นด้าน ที่นิสิตนะครับไปทำงานนะครับที่นั่นส่วนด้านสุดท้ายนะครับก็เป็นเรื่องของการพัฒนาบุคลากรการพัฒนาบุคลากรเนี่ย ก็คืออาจารย์เราหรือว่า เจ้าหน้าที่ของเรานะครับคณะเราเนี่ย อาจจะไปทำงานที่ Kerry ช่วงหนึ่งนะครับทาง Kerry เองเนี่ยเขาก็อยากจะให้ เจ้าหน้าที่ของเขาเนี่ยนะครับ มาพัฒนาความรู้มาเรียนในวิชาของเราที่เรามีการเรียนการสอนก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสี่ด้านนะครับในเรื่องที่ เอ็ม โอ ยู ตรงนี้จะครอบคลุมนะครับ กำหนดการลงนามในวันนั้นเนี่ยนะครับก็ พิธีการเนี่ยจะมีตอน สิบโมงเช้านะครับ ในวันที่ หก กรกฎาคมนะครับ สองห้าหกห้า นะครับที่อาคารเอกาทศรถนะครับที่ที่คณะเราอยู่เนี่ยนะครับมหาวิทยาลัยนเรศวร แต่ว่าเราขอเชิญชวนนะครับให้ท่านที่สนใจเนี่ยมาก่อนเวลานะครับอาจจะสัก เก้าโมง เก้าโมงครึ่งนะครับเพราะว่าเราจะมีนิทรรศการเล็กๆนะครับโดยที่นิทรรศการก็จะแสดงให้เห็นถึงว่า Digital Lab ของเราหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ ระบบที่ Kerry Logistics นะครับจะช่วยอนุเคราะห์ให้เรามาใช้งานเนี่ยนะครับหน้าตาเป็นยังไงจะเกิดประโยชน์ยังไงนะครับแล้วเราก็จะมีการแสดง ทางด้านของอุปกรณ์ robotics ทางด้านของโลจิสติกส์เข้ามาด้วยนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นที่สนใจนะครับสำหรับทั้งนิสิตทั้งอาจารย์นะครับแล้วก็บุคคลทั่วไปด้วยครับ โดยหลังจากการลงนามนะครับช่วงเวลาประมาณ สิบโมงครึ่งนะครับเราจะมี Career Talk นะครับโดยที่เราเชิญผู้บริหารของ Kerry นะครับก็คือผู้บริหารระดับสูงสุดของ Kerry ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ผู้บริหารในระดับรองๆลงมานะครับมีโอกาสให้นิสิตของเรานะครับได้มีการพูดคุยนะครับเพื่อจะดูว่าเอ๊ะทักษะอะไรหรือสิ่งอะไรที่ในใน ทางด้านวงการโลจิสติกส์นะครับในอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับเขาต้องการนะครับเพื่อที่จะ ให้นิสิตเรารู้ว่าเออถ้าออกไปทำงานแล้วฉันต้อง อะไรยังไงนะครับแล้วก็อยากจะให้เป็นแรงบันดาลใจด้วยนะครับเนื่องจากผู้บริหารของ Kerry ก็อายุยังเล็กยังน้อยๆอยู่นะครับยังหนุ่มๆอยู่เอ๊ะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเชิญทั้งนิสิตคณะอื่นๆด้วยนะครับนอกจากของคณะเราเองนะครับเข้ามาฟังครับ